สวัสดีนะคะทุกๆคนกลับพบกับแม่หมอกันอีกแล้วนะคะในคลิปแบบ Random นะอาวันนี้นะคะเราจะมาเจอกับทุกๆคนในหัวข้อที่ว่า ถ้าคุณหายไปเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะอ่ะหรือว่าเขาอาจเฉยๆหรือว่าไม่รู้สึกอะไรเลยอ่ะเดี๋ยววันนี้นะคะเราจะไปเปิดพลังงานของคนคนนั้นกันดีกว่านะคะคนที่คุณคิดถึงนึกถึงอยู่ตอนนี้นะให้คุณนึกถึงหน้าเขาคนนั้นเลยนะคะแล้วส่งพลังงานมายังไพ่ได้เลยนะ มามาดูกันซิว่าถ้าเกิดว่าเออวันนึงเนี่ยเราหายไปอย่างเงี้ยนะคะ ขาดการติดต่อสื่อสารไปไม่ได้มาพบมาเจอมาพูดคุยกับเขาเนี่ยนะคะเขาจะรู้สึกอย่างไรนะคะเป็นอย่างไรบ้างนะหรืออาจจะไม่ได้รู้สึกอะไรเลยล่ะเฉยๆล่ะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันเลยมา มาค่ะมา ถ้าพลังงานออกมาดีนะคะเรื่องราวออกมาดีนะก็ขอให้รับพลังงานดีๆพลังงานบวกๆเลยแต่ว่าถ้าฟังแล้วนะคะเออไม่ค่อยโดนใจตรงใจเท่าไหร่นะคะก็ถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงนะแล้วก็ปล่อยผ่านไปนะคะ อ่ะมาเลยถ้าเกิดจู่ๆคุณหายไปแบบนี้เหรอ อ่าคือแม่หมอมีความรู้สึกว่าคุณและเขานะคะอาจจะมีความอะไรที่ไม่ลงตัวแล้วขัดแย้งกันบ่อยไหมหรืออาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ค่อยเข้ากันคลิกกันอะไรแบบนี้สักเท่าไหร่นะในเอ่ออันนี้ในใน ในคนที่สถานะชัดเจนนะคะเออในในคนที่ความสัมพันธ์แบบว่าเออจริงจังเป็นแฟนเป็นอะไรกันเงี้ยเป็นครอบครัวกันเงี้ยคุณอาจจะมีอะไรบางอย่างที่มันคลิกกันไม่ไม่ค่อยเข้ากันเออนะ แต่สำหรับคนที่ไม่มีสถานะเหรอ เอ่อคนที่ไม่มีสถานะเขาอาจจะเหมือนกับฉุดคิดว่ามันมันมีอะไรบางอย่างที่คุณกับเขาว่าคงไปกันไม่ได้หรอกเอออะไรเงี้ยคงไม่สามารถพัฒนาไปได้อะไรเงี้ยค่ะหรือว่าอาจจะเป็นไปได้ว่าคนคนนั้นอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวแล้วก็เป็นได้อันนี้ในกรณีของคนที่ไม่มีสถานะนะเออนะคะแม่หมอจะขอแบ่งแบ่งออกเป็นแบบนี้นะเพราะว่าอันนี้มันเป็นพลังงานโดยรวมมันก็เลยจะขอพูดแบบรวมๆเลยแล้วกันอะไรเงี้ยหลายๆสถานะนะอ่ะทีเนี้ยเรามา เข้าหัวข้อถ้าเกิดว่าคุณอยู่ๆคุณหายไปเงี้ยเขาจะรู้สึกอย่างไร อ่า เอาจริงๆไหม เออแม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาก็มีคิดถึงคุณนะ เออในกรณีของคนที่มีสถานะกันใช่ไหม คือแม่หมอว่าถ้าอยู่ๆคุณหายไปอะเขาเขาต้องมีอาการที่แบบว่าเหมือนเหมือนใจหายบางเออเหมือนใจหายคิดถึงนึกถึงอะไรเงี้ยเออถ้าถ้ายิ่งคนที่เป็นครอบครัวเดียวกันแล้วอ่ะมันมันจะเป็นอารมณ์ที่แบบว่าเฮ้ยเออเป็นไหนล่ะเคยเคยอยู่ด้วยกันนี่อะไรเงี้ยเคยอยู่ด้วยกัน เคยอะไรก็ก็มีการคิดถึงนึกถึงอะแต่เออแต่ อืม แม่แม่หมอมีความรู้สึกว่าเขาอาจจะไม่ได้ค่อยคิดอะไรมากค่ะเออคุณนึกออกปะมันมันอาจจะแบบด้วยความที่ว่าในในในกรณีของคนที่แบบว่าเป็นแฟนกันอยู่ด้วยกันแต่ว่าขัดแย้งกันบ่อยหรือมีหรือมีอะไรที่มันไม่ค่อยเข้ากันอะไรเงี้ยเขาเขาจะรู้สึกว่าเออมัน เอ่อการการที่คุณหายไปแบบเนี้ยมัน มันมันเหมือนก็ไม่ค่อยทำให้เขารู้สึกอะไรอะหรือเขาอาจจะคิดว่าเออการการเป็นอย่างเงี้ยมันก็คงเป็นการแก้ปัญหาที่ดีแหละการที่คุณหายไปหรือมีการห่างกันอะไรเงี้ยมันอาจจะเป็นการแก้ปัญหาที่ดีถ้าถึงเราอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยมันอาจจะทำให้เราไม่เข้าใจกันอะไรเงี้ยไม่เข้าใจกันไม่ไม่มีความสุขมากเท่าที่ควรอะไรแบบนี้ก็เลยคิดว่าการที่คุณและเขาห่างกันไม่ได้ติดต่อกันหรือคุณหายไปมันอาจจะเป็นอะไรที่ดีอะไรเงี้ยเป็นไม่เออมันอาจจะเป็นอะไรที่เออถูกต้องแล้วแหละเออมันควรเป็นแบบนี้แล้วล่ะอะไรแบบนี้ค่ะแต่ถามว่าเขาเออเขาคิดถึงนึกถึงเราไหมเขาคิดถึงนึกถึงนะคะคิดถึงนึกถึงเราแต่เขาว่าจะยอมรับว่า เราคง อยู่ด้วยกันไม่เออไม่ไม่ได้ราบรื่นไม่ไม่มี อยู่กันแบบโดยที่อาจจะไม่ได้ทำให้มีความสุขมากแบบนี้ค่ะแม่หมอว่าเขาจะยอมรับเขาจะยอมรับความจริงอะไอ้เรื่องคิดถึงนึกถึงเนี่ยเขาเขาคิดถึงอยู่แล้วเพราะว่าคนเคยอยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยคนเคยอยู่ด้วยกันเคยเออเป็นแฟนกันคบบางคนคบกันมานานอะไรเงี้ยเออมันมันต้องมีอยู่แล้วแหละมันมันมีอารมณ์คิดถึงนึกถึงเวลาทำอะไรอย่างเงี้ยก็ก็จะมีมีแวบขึ้นมาในความรู้สึกแวบขึ้นมาในหัวอะไรแบบนี้ค่ะแต่ไอ้เรื่องที่ว่าแบบฟูมฟายหรือหรือเรื่องที่ว่าเศร้า โอ้โหหมองเศร้าจนจนขนาดที่แบบว่าจะจะต้องเอาคุณกลับมาอะไรแบบนี้เออจะต้องเอาคุณกลับมาจะต้อง จะต้องเอ่อไปขอคืนดีกับกับคุณอะไรอย่างเงี้ยไม่นะคะเขาเขาไม่ได้เป็นอย่างนั้นนะเออแม่แม่หมอว่าเขาอะ เออเขาก็สามารถใช้ชีวิตอะไรของเขาได้ไปปกตินะคะไม่ได้ฟูมฟายขนาดที่ว่าต้องต้องเรียกร้องเรากลับมาอะไรเงี้ยเออแต่ถามว่ายังรู้สึกดีๆไหมยังรู้สึกดีๆแต่เขาก็คิดว่าการที่เราแยกกันอย่างเงี้ยมันก็เป็นเรื่องอะไรที่เออที่ที่มันคงจะโอเคสุดแล้วล่ะอะไรแบบเนี้ยค่ะเออนะ นี่แหละค่ะคือคือความคิดความรู้สึกของเขานะในในกรณีของคนที่เออเป็นแฟนกันอะไรเงี้ยเป็นแฟนกันหรือเป็นครอบครัวกันนั่นแหละค่ะเนี่ยถ้าถ้าคุณและเขามีความขัดแย้งหรือมีความไม่เข้ากันบ่อยเออถ้าถ้าคุณวันหนึ่งคุณหายไปเขาจะยอมรับความจริงแต่ก็มีคิดถึงนึกถึงเราบ้างแต่ว่าก็ไม่ฟูมฟายนะคะไม่ฟูมฟายขนาดที่แบบว่าจะเอาเรากลับมาอ่ะทีนี้มาในกรณีของคนที่ความสัมพันธ์ยังไม่ชัดเจนนะคะคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแม่หมอจะขอแบ่งเป็นอย่างนี้นะคะเป็นคนเอ่อเป็นอ่าในกรณีของคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนแต่เขาคนนั้นนะคะเป็นคนที่มีครอบครัวอยู่แล้วนะเป็นคนที่มีครอบครัวเขาเขาอาจจะเป็นคนที่มีครอบครัวหรือเป็นคนที่มีใครอยู่แล้วนะคะในกรณีถ้าคุณหายไปเขาจะยอมรับความจริงเหมือนกันเลยเหมือนในเคสแรกเลยเหมือนเหมือนในเคสคนที่สถานะชัดเจนเลยก็คือเขาเขาก็คิดว่าเออมันมันก็สมควรแล้วแหละที่มันที่มันจะเป็นอย่างเงี้ยเพราะถึงยังไงเรื่องระหว่างคุณกับเขามันไม่มีทางเป็นไปได้เออไม่มีทางแบบว่ามองมองยังไงก็หา หาจุดบรรจบกันไม่ได้เลยอะไรเงี้ยแล้วการที่คุณและเขาต้องห่างกันไปหรือว่าคุณหายไปอะไรแบบเนี้ยเขาก็อาจจะต้องปล่อยให้มันเป็นไปเนาะปล่อยให้มันเป็นไปแล้วคิดว่าการแก้ปัญหาเนี่ยคือคือสิ่งที่ดีที่สุดคือสุดท้ายเขาก็จะเลือกคนของเขานะคะเลือกครอบครัวอะไรแบบเนี้ยเออเลือกคนที่มาก่อนเลือกครอบครัว เอ่อแต่เขาว่าก็ยังคงคิดถึงนึกถึงคุณนั่นแหละแต่ก็ในกรณีที่ ที่ที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจนเป็นแค่คนคุยเป็นอะไรแบบเนี้ยเออนะ แล้วแล้วเขาคนนั้นอาจจะยังไม่มีใครเออเขาคนนั้นอาจจะยังไม่มีใครเขาก็อาจจะมาคิดว่าคุณคุณกับเขาว่ามันเอ่อคืออาจจะพัฒนาความสัมพันธ์ไปมากกว่านี้ไม่ได้คือคุณและเขาอาจมีอะไรบางอย่างที่มันเอ่อไม่เข้ากันนะเอออาจจะเป็นความคิดทัศนคติหรือการใช้ชีวิตอะไรบางอย่างที่ไม่เข้ากันอันนี้มันเป็นเรื่องของครอบครัวมาเกี่ยวด้วยนะเอออาจจะแบบเออเขาเขาอาจจะคิดว่าครอบครัวเขา เออมันเป็นมันจะมีบุคคลที่สามมาเป็นคนในครอบครัวอะไรเงี้ยเข้าเข้ามาเกี่ยวอาจจะไม่เห็นด้วยเออไม่เห็นด้วยกับการที่จะพัฒนาต่อความสัมพันธ์ของเราอะไรแบบเนี้ยเออเขาก็เลยคิดว่าเออถ้าคุณหายไปหรือหรือขาดการติดต่อกันไปหรือห่างๆกันอะไรเงี้ยค่ะมันน่าจะเป็นอะไรที่น่าจะดีที่สุดและเออน่าจะลงตัวที่สุดแล้วอะไรแบบนี้นะคะประมาณนี้เนาะเอออาจจะไม่ได้คิดอะไรมากค่ะสรุปเลยนะชาวแรนดอมนี้นะคะถ้าคุณหายไปเขาอาจจะไม่ได้คิดอะไรมากเนอะเออก็ไม่เป็นไรนะคะถือว่ามารับชมเพื่อความบันเทิงอย่าอย่าเอาไปคิดมากอย่าเอาไปซีเรียสนะคะเอออย่าเป็นนอยอย่าไปอะไรแบบนี้เนาะถ้าอยากเช็คพลังงานส่วนตัวนะคะก็นั่นแหละค่ะตามรายละเอียดที่ให้ไว้ทักมาได้เลยอันนั้นจะเป็นพลังงานของคุณคนเดียวเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยถ้าเออเรื่องราวที่ดูจากคลิปไปอะไรเงี้ยยังคาใจยังแบบโอ๊ยไม่ใช่ไม่ใช่เรื่องราวของฉันอะไรเงี้ยก็มาเช็คพลังงานส่วนตัวได้นะโอเคอ่ะค่ะ นะก็ไม่เป็นไรแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้สักวันนะคะเราจะต้องเจอความรักดีๆความรักที่เป็นของเราจริงๆแหละอะไรที่ไม่ใช่นะคะก็ปล่อยไปเนาะอย่าไปสนใจเลยอ่าโอเควันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันสำหรับแรนดอมนี้นะคะอ่าเราพบกันใหม่คลิปหน้าหัวข้อหน้านะคะสำหรับวันนี้แม่หมอต้องลาไปก่อนขอบคุณและสวัสดีค่ะขอให้ทุกๆคนนะคะได้พบได้เจอกับความรักดีๆค่ะ